ชวนฝึก Sun Salutation ในวันสบายๆกันค่ะ Sun Salutation คือเป็นท่าในกลุ่มของท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะ ในเซตที่เราฝึกเอามาฝึกโยคะกันเนี่ยจะมี Sun Salutation A และ Sun Salutation B อันนี้จะเป็นมาตรฐานที่ทุกๆคนเนี่ยเขาจะฝึกแบบนี้นะคะ เป็นท่าเริ่มต้นเป็นท่าเบื้องต้น หรือจะเรียกว่าเป็น warm up ในท่าโยคะนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ ทุกๆท่านที่แม้กระทั่งไม่เคยฝึกโยคะมาเลย ก็จะสามารถฝึกในกลุ่มท่าไหว้พระอาทิตย์ หรือที่เราจะเรียกว่ากลุ่มท่า Sun Salutation ได้นะคะ วันนี้นำจะชวนกันมาฝึกค่ะ วันนี้นำจะมีให้ทั้ง Sun Salutation แบบ A นะคะ และ Sun Salutation แบบ B ค่ะ Sun Salutation เราจะมี 2 แบบนะคะ A กับ B เดี๋ยวเรามาดูความต่างนะคะว่าตัวท่าเขาเองเนี่ยเขามีท่าอะไรให้เราทำแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงได้บ้างนะคะ เราจะเริ่มที่ Sun Salutation A นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ท่ายืนนะคะ ยืนเท้าให้ชิด ยืนตัวให้ตรงตึงๆนะคะ แล้วหายใจเข้า ท่านี้คือหายใจเข้านะคะ ยืดแขนขึ้นตึงๆยาวๆ หายใจออก พับลำตัวลง ได้แค่ไหนแค่นั้น ถ้าได้เต็มก็คือวางมือลงที่เสื่อนะคะ ถ้าได้ไม่เต็มก็คือเอามือแตะตรงแข้งตรงเข่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ร่างกายเราได้เนาะ หายใจเข้า flat back ยืดหน้าค่ะ หายใจออกก้าวเท้าขวาซ้ายไปด้านหลัง อยู่ในท่า plank side นะคะ วางเข่า ส่งสะโพกไปด้านหลังเห็นน้ำเนาะ แล้วนำก็ยืดแขนตึงๆนะคะ วางอกวางคาง หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward facing dog พร้อมกับตัวขาของเรานะคะ ที่แนบหลังเท้าไปกับพื้นเสื่อ ยืดลำตัวสบายๆค่ะ ท่านี้เป็นหนึ่งในกลุ่มท่ายืดหลังนะคะ ท่ายืดหลังแบบนี้ทำขึ้นเพื่อให้หมอนรองกระดูกสันหลังของเรากลับเข้าสู่ล็อกนะคะ กลับเข้าสู่เส้นกระดูกสันหลังแบบเดิมๆนะคะ ที่มีอยู่ หลังจากนั้นนะคะ จิกเท้า ร่างกายสังเกตร่างกายทุกส่วนจะถูกใช้งานทุกส่วนเลย ตั้งแต่นิ้วมือยันนิ้วเท้า แล้วส่งสะโพกขึ้นสูงๆค่ะ ท่านี้คือ downward facing dog นะคะ ค้างอยู่ตรงนี้ประมาณ 5 ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว เรียกว่า 1 คู่ของลมหายใจนะคะ เข้าให้ลึกออกให้ยาวนับให้ได้ 5 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก้าวเท้าขวาซ้าย ระหว่างมือหายใจเข้า flat back ยืดหน้าขึ้น มือยังแตะอยู่ที่พื้นเสื่อนะคะ หรือถ้าไม่ถึงก็คือแข้ง หายใจออกพับตัวอุตนาสนะ หายใจเข้า ยกตัวขึ้นยกมือขึ้นยืดกลับค่ะ อันนี้คือ Sun Salutation A นะคะ ในกลุ่มท่า Sun Salutation A เนี่ย สร้างความแข็งแรง มากๆ ให้กับผู้ฝึกโยคะทุกคนนะคะ และถ้าวันไหนเนี่ยสมมุติว่าเราจำท่าโยคะอะไรไม่ได้เลยนะคะ ให้จำแค่กลุ่มเซตกลุ่มออกกำลังกายท่านี้ค่ะ เรียกว่า Sun Salutation A นะคะ และก็เจ้าท่านี้แหละ เวลาที่ครูฝึกโยคะเนี่ยเขาก็จะพูดบอกว่าวิญญาสะหนึ่งครั้ง สมมุติเราทำท่าอะไรก็แล้วแต่วิญญาสะหนึ่งครั้งก็คือยืนหัวเสื่อ ยืดแขนขึ้น พับ แล้วก็ก้าวเท้าขวาซ้ายไปด้านหลัง เข่าอกข้างหายใจเข้า upward facing dog downward facing dog แล้วก็กลับมายืนแบบนี้ค่ะ จะเรียกเราจะเป็นเหมือนกับเรียกว่าวิญญาสะนะคะ ถ้า วิญญาสะเนี่ยคือเป็นท่าที่ หายใจไปด้วยพร้อมกับโฟลว์ไปตามท่าแบบนั้น ตามที่นำบอกว่าเวลาหายใจเข้าเนี่ยยืดแขนขึ้นตึงๆยาวๆ หายใจออกพับลำตัวลงมาอันนี้ค่ะ คือจะเป็นเซตของกลุ่มลมหายใจ เวลาที่ฝึกโยคะนะคะ ตามที่นำได้บอกแล้ว ท่าโยคะเนี่ยจะต้อง หายใจเข้าและก็หายใจออกให้เป็นระบบนะคะ โดยที่ถ้าเรา มีการหายใจที่ได้แน่ๆแล้ว ตอนแรกๆมันก็ไม่ได้นะคะ เข้าออกเข้าออกไม่ตรงกับครูเลยนะคะ แต่คิดว่าช่วงหนึ่งที่เราหายใจเริ่มช้าลงเพื่อที่จะไปตามท่าได้แล้วนะคะ เวลาปรับท่าเพื่อยืดตัวขึ้นเนี่ยคือ แจ้งแล้วว่าคือลมหายใจเข้า เวลาพับตัวลงเพื่อเป็นการเซตท่าก้มตัวลงทุกท่า ท่านั้นคือท่าของลมหายใจออกเนาะ เวลาเราฝึกนะคะ ปรับวิญญาสะตามสไตล์ของลมหายใจในรูปแบบนี้นะคะ จะทำให้ ร่างกายเนี่ย ถูกเซตทุกอย่างจัดวางเป็นระบบ ร่างกายเรานะคะ ต้องการที่จะทำอะไรซ้ำๆนะคะ ฝึกซ้ำๆ ทำสม่ำเสมอ เซตร่างกายให้เป็นระบบ ให้เป็นระเบียบในทุกๆวัน ทำซ้ำ ทำซ้ำ การออกกำลังกายในรูปแบบของโยคะนะคะ คือการฝึกซ้ำ ฝึกแบบเดิม ท่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ท่าเดิมนะคะ ท่าเวลาที่นำสอนหรือนำให้น้องไพรเวทนำเนี่ยเวลาฝึกโยคะนะคะ ท่าก็จะแตกต่างกันไปตามร่างกายของเขาณวันนั้นๆ เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนตามที่บอกแล้วในแต่ละวันจะมีความ เจ็บปวดร่างกาย ความตึง ความเมื่อย ความยืดหยุ่นของแต่ละส่วนเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราเจอกันที่วันไหนเพื่อที่จะฝึกโยคะด้วยกันก็จะสามารถเห็นได้ว่าวันเนี้ย คนนี้ ต้องยืดตัวมากๆ วันนี้คนนี้ต้องบิดตัวมากๆ ในรูปแบบนี้นะคะ ความต่างของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ เพราะว่าร่างกายเราทุกวันไม่ซ้ำกันเลย ท่าโยคะต่อให้เป็นท่าเดียวกันอย่างที่นำฝึกแอชชังกาทุกวันเนี่ยต่อให้เป็นท่าเดียวกันอยู่ในซีรีส์เดียวกันมีทั้งหมด 47 ท่า 48 ท่าในรูปแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันตัวนำเองก็ทำไม่ซ้ำกันค่ะ เพราะว่า วันนี้ขาตึงแขนตึงเมื่อยปวดขาก็จะทำในแต่ละท่าเนี่ยไม่เต็มรูปแบบไม่ 100% อยู่แล้วในแต่ละท่านะคะ ดังนั้นถึงแม้จะบอกว่าเป็นการทำซ้ำทุกวัน เราก็จะรู้ที่ตัวเราเองค่ะว่าเราทำไม่เหมือนเดิมหรอกนะคะ ในการฝึกโยคะนี่คือเสน่ห์ของโยคะเลยนะคะว่าต่อให้เป็นเพื่อนสองคนมาฝึกโยคะเหมือนกันนะคะสองคนก็จะท่าไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมคะร่างกายแตกต่างกันเลย ไม่ใช่นับว่าคนเดียวกันด้วยซ้ำคนเดียวกันวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันนี้คลาสนี้อีกคลาสหนึ่งในคลาสต่อไปท่าก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ Sun Salutation B ค่ะ ใน Sun Salutation B นะคะ จะมีความ ประยุกต์ท่านะคะมาใส่เพิ่มจาก Sun A ก็คือเอาท่า Warrior เข้ามาใส่ด้วยนะคะ Warrior ที่เอามาใส่เนี่ยคือ Warrior 1 นะคะ พร้อมนะคะ เริ่มจากยืนหัวเสื่อ หายใจเข้า Chair Pose Chair Pose คือท่าเก้าอี้นะคะท่าเก้าอี้เนี่ยเวลาพับขาพับตัวลงไปขาชิดเนาะหายใจออกพับลำตัว อุตนาสนะค่ะหายใจเข้า flat back ยืดหน้าหายใจออกก้าวเท้าขวาซ้ายไปจตุรังกาของเรา วางเข่า วางอก วางคางหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ warrior one นะคะ เราจะก้าวเท้าขวาก่อน หายใจเข้า ยืดลำตัวขึ้นมาตึงๆตรงๆ warrior นะคะเข่าไม่เลยปลายเท้า หายใจออก พับลง ปึ๊บปึ๊บนะคะจตุรังกาเข่าอกค่ะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog ค่ะเท้าซ้าย หายใจเข้านักรบหนึ่งนะคะหายใจออก กลับจตุรังกาหนึ่งลมหายใจหนึ่งการเคลื่อนไหวค่ะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออก downward facing dog เมื่อทำครบ2ขาแล้วนะคะ เราจะค้างอยู่ในท่านะคะ ประมาณ5ลมหายใจ 5ลมหายใจตามที่นำแจ้งแล้วนะคะ คือเวลาหายใจเข้าลึกๆเนี่ย แล้วออกยาวๆนับ1นะคะ อยู่ประมาณ5ลมนี่คือถ้าเป็นสไตล์ในการฝึกทุกวันนี่คือท่าพักนะคะท่าพักเพราะฉะนั้นท่าพักเราพักให้เขาเต็มๆนะคะ ก้าวเท้าขวาซ้ายปึ๊บปึ๊บหายใจเข้า flat back ออกอุตนาสนะเข้า chair pose ค่ะเข้าท่าเก้าอี้ หายใจออกคลายช้าๆ อันนี้คือ Sun Salutation B ค่ะ ใน Sun A กับ Sun B นะคะ ถูกสร้างมานะพูดนี้เลยดีกว่า ถูกสร้างมาเพื่อให้เราข้อเข่าแข็งแรงค่ะ ข้อเข่าแข็งแรงได้ยังไง เวลาเราดู Sun Salutation A นะคะ มันจะมี Warrior สังเกตไหมคะ Warrior ตามที่นำบอกทุกครั้งเข่า นะคะ ด้านหน้างอ ด้านหลังขายืด สะโพก square คือสะโพกหันไปทางเข่าด้านที่งอ แล้วยืดแขนขึ้น ท่านี้กระดูกสันหลังยืดตึงตรงมาก เข่าไม่เลยปลายเท้า การที่เข่าไม่เลยปลายเท้า นั่นคือน้ำหนักไม่ได้ทิ้งลงเข่า เสน่ห์ของโยคะนะคะ น้ำหนักไม่ลงเข่าค่ะ และโดยเฉพาะเวลาที่นำให้ผู้ฝึกส่วนใหญ่ฝึกเนี่ยนำจะให้เขารักทุกข้อต่อของร่างกายมากๆนะคะ ทั้งข้อมือ หัวไหล่นะคะ ข้อต่อตรงหัวไหล่ ข้อต่อสะโพก เบ้าสะโพก ข้อเข่า ข้อเท้านะคะ ความรักก็คือ ให้ฝึกให้แข็งแรง แต่ถ้าเมื่อย ถ้าเจ็บ ถ้าตึง หยุดนะคะ แต่ทำให้เขาแข็งแรงในทุกๆวัน วันละเล็ก วันละน้อย วันละเล็ก วันละน้อย ทุกๆวันนะคะ ต้อง ร่างกายของเรานะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะว่า เราต้องใช้ร่างกายของเราเนี่ยประมาณนะคะ 80 ปี 90 ปีเชียว ดังนั้นในทุกๆวันของ ทั้งอายุไข นำไม่อยากให้ใครแม้แต่กระทั่งว่าจะเจ็บปวด จะ ปวดเมื่อยเนื้อตัว จะปวดหลัง ปวดขา ปวดข้อ ส่วนต่างๆนะคะ เวลาที่เราฝึกโยคะแล้วเนี่ย เราเอาโยคะมาใช้ให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยเหตุนี้ค่ะ ก็คือเราฝึกกล้ามเนื้อ ฝึก ยืดหยุ่นเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆและก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาให้ ห่อหุ้มร่างกายให้แข็งแรงเหมือนกล้ามเนื้อนี่เหมือน support นะคะเขาจะคอย support ร่างกายเราอย่างเช่นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยเขาก็จะคอย support กระดูกสันหลังเราถูกไหมคะตามที่นำได้เคยอธิบายถึงโครงกระดูกแล้วเวลาเรากระดูกสันหลังเราก็คือเป็นแก่นเป็นแกนกลางขึ้นมานะคะเราก็มีกล้ามเนื้ออย่างที่เราจะเห็นเวลาเขาพูดกันเฮ้ยซิกแพคนะอันนี้หรือข้างตัวแน่นๆเป็นกล้ามขึ้นมานั่นแหละค่ะคือเราสร้างกล้ามนะคะเดี๋ยวนำให้ดูนะคะ Warrior One ฝั่งขานี้บ้างฝั่งขาหลังนี้บ้างนะคะนี่ดูคือดูจากด้านหลังเนาะเมื่อกี้ เป็นขาข้างนี้งอขาด้านหลังยืดนะคะคราวนี้นำจะเป็น ขาฝั่งด้านนี้นะคะงอบ้างและฝั่งนี้ยืดจริงๆไม่อยากพูดว่าขวาหรือซ้ายเพราะทุกครั้งในการทำคือต้องทำทั้งขวาและทั้งซ้ายอยู่ดีนะคะในการฝึกโยคะเนี่ย เน้นความสมดุลค่ะเราจะไม่พูดเลยว่าเราตกข้างฝั่งนี้ฉันเจ็บฝั่งนี้ฉันตึงอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ฉันเคยเป็นอะไรมาเคยทำอะไรมาเคยผ่าอะไรมาแบบนี้นะคะแต่นำจะให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้ามาสู่ความเป็นตัวเองว่าจะเคยทำอะไรมาก็ไม่รู้สองฝั่งขวาซ้ายไม่เท่ากันแต่เวลาเข้าท่าโยคะเวลาอยู่ในคลาสโยคะของนำเนี่ย ทุกอย่างทุกสิ่งเท่าเทียมกันนะคะในความคิดของเราเนี่ยคือต้องเท่าเทียมกันขวาก็ฉันก็อยากจะยืดได้ระดับนี้เบอร์นี้ซ้ายฉันก็อยากจะยืดได้ระดับนี้เบอร์นี้นะคะคือต้องให้เขา ความยืดความหยุ่นเนี่ยต้องเท่าเทียมกันสองข้างเพราะว่านี่คือร่างกายของเราร่างกายเราต้องกลับมาสมมาตรนะคะกลับมาให้สู่สมดุลโยคะเป็นการเอากลับมาสู่สมดุลเนาะ ฝั่งนี้นะคะสังเกตเวลานำหมุนเท้านะคะเวลาเรายืนแบบนี้แล้วเราจะหมุนเท้าไปขวาซ้ายเราใช้ส้นเท้าเราเนี่ยเป็น center นะคะเป็น center ในการเป็นเหมือนปักหมุดไว้และหมุนเฉพาะเจ้าตัวนิ้วเท้าไปนะคะ ตรงนี้เป็นการฝึกเพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อสะโพกค่ะมีความจำเป็นมากเพราะว่าเวลาที่เราต้องใช้เขาในการก้าวขาเปิดยืดกลางขายืดขากลางออกไปอย่างนี้นะคะข้อต่อสะโพกเนี่ยจะต้องถูกส่งต้องถูกสร้างให้ยืดหยุ่นเพราะเขาจะส่งแรงส่งอะไรต่างๆเนี่ยออกไปเวลาที่เจ้าของร่างจะก้าวได้นะคะเราจะไม่เดินกระดึกกระดักกระดึกกระดักขาเนี่ยชิดๆนะคะเราก้าวได้เท่าไหน แบบธรรมชาติของเราเราก็จะต้อง โฟลว์ที่แบบนั้นหมุนได้ที่แบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะนำ เน้นให้ทุกคนเนี่ยใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะเอาให้แบบเต็มที่ที่สุดที่แม็กของร่างกายคนนั้นจะส่งเขาไปได้เนาะ ฝั่งนี้นะคะมาดูกัน ด้านหลังขาจะยืดแบบนี้นะคะและเจ้าเท้าของเราเนี่ยจะกดส้นเท้ากดลงพื้นเวลาเรายืนนะคะไม่ขึ้นแบบนี้เนาะไม่เอาฝั่งนิ้วก้อยขึ้นแบบนี้ค่ะเรากดลงพื้นนั่นคือเรายืดเส้นใช้เส้นขาทุกสิ่งอย่างด้านนอกด้านในใช้ทุกอย่างเพราะเวลาที่เราทำท่าแบบนี้ค่ะ Warrior แบบนี้ยืดสังเกตนะคะลำตัวนำด้านบนนำยืดขึ้นแบบ เต็มสุดมากเลยแล้วนำยืดแขนด้วยนะคะโดยที่เข่างอ สะโพกเปิดแต่ square ไปด้านเดียวกับด้านที่เข่างอนะคะขาหลังยืดตึงๆแบบนี้เลยค่ะไม่งอเนาะการงอหมายถึงว่าวันนั้นเราอาจจะตึงนะคะงอได้แต่ให้เรารู้ว่าถ้าเราทำท่าเต็มเนี่ยเราอยากจะยืดเจ้าขาหลังขาเนี่ยให้ตึงๆและยืดเสร็จแล้วเราก็ยังอยากที่จะกดเจ้านิ้วเท้าลงพื้นด้วยนะคะนี่คือ ใช้ทุกเส้นใช้ทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะในการ ฝึกทางร่างกายเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าโยคะเนี่ย ได้ตั้งแต่ นิ้วมือยันนิ้วเท้าเลยทุกท่าเพราะว่า ท่าส่วนใหญ่ๆของโยคะจะสังเกตแม้กระทั่งท่าวินยาสะธรรมดาเนี่ยก็ยังเอามือลงไปแปะที่เสื่อแล้วก็ใช้เท้า อยู่ในตำแหน่งเดียวกับมือแล้วยืดอย่างเช่น downward facing dog เห็นไหมคะ ใน downward facing dog คืออารมณ์รูปแบบนี้ มืออยู่ในตำแหน่งเดียวกับเท้าคือเราอยู่ที่เสื่อเหมือนกันเลยกางนิ้วมือออกมาทั้ง5นิ้วทั้ง10นิ้วสองข้างนะคะต่อข้างนี่คือก็ต้องกางแล้วเนาะ ตัวเท้าเรานะคะ ทุก นิ้วเท้ามีแรงกดพื้นยืดและถ้าใครไม่ตึงในท่านี้นะคะ คือวางเท้าต้องวางเต็มเต็มเสื่อ ตรงเนี้ยจะมีคนที่ตึง มากมากก็คือจะได้แค่นิ้วเท้า ตัวส้นเท้าเนี่ยยังวางลงไปไม่ได้ค่อยๆไปค่ะถ้าเป็นน้องที่ฝึกกับน้ำคือจะกดจากด้านหน้านะคะจะดันจากเจ้าโตสะบักเนี่ยขึ้นไปขึ้นเพื่อให้ยืดเพราะว่าท่านี้สะโพกต้องขึ้นสูงถูกไหมคะใน downward facing dog และพอสะโพกส่งขึ้นไปสูงๆเนี่ย ขาก็จะต้องถูกยืดเต็มๆตึงๆนึกภาพนะเมื่อกี้ที่เป็น downward facing dog ออกนะคะยืดเต็มๆตึงๆเพื่อเจ้าของร่างเนี่ยฉันจะวางส้นเท้าลงไปบนเสื่อแบบนี้ค่ะอารมณ์นี้เลยนะคะอันนี้นะคะวันนี้นำก็อธิบายถึง Sun Salutation A และ B นะคะสเต็ปในการเข้าท่าแล้วก็ detail ของ แต่ละส่วน แต่ละท่าที่เอามาประกอบกันเป็น Sun A และ Sun B ให้ด้วยนะคะ ใครที่ลองทำดูนะคะ ลองฝึกแล้วก็ลองทำความเข้าใจไปตามท่าต่างๆนะคะ ว่าเราทำแล้วเราทำได้เต็มแบบนั้นไหมทำได้ เต็มที่ยืดหยุ่น แล้วก็ร่างกายเราได้ยืดหยุ่นแบบนั้นได้ไหมนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะทำแล้วไม่เหมือนกัน เพราะร่างกายแต่ละคนเนี่ย เราสร้างสมมาไม่เหมือนกันนะเราสร้างความตึงสร้างความยืดหยุ่นในทุกๆวัน สร้างความแข็งแรงมาในทุกๆวันเนี่ยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรไม่เหมือนกัน วันนี้แค่เอามาดูเป็นตัวอย่างนำก็เหมือนนำทำเป็น default นำทำ body ของนำเป็น default ให้ทุกคนดูว่า เวลาฉันทำท่านี้ท่าเดียวกับนำเนี่ยฉันได้ไหมฉันตึงแค่ไหน เอาไว้แค่พิสูจน์ดูกับตัวเองค่ะว่าได้แค่ไหนนะคะ เพราะเวลาที่เราทำแล้วเนี่ยโยคะเขาให้ความแข็งแรงกับเราอยู่แล้วทางร่างกายเนาะเราค่อยๆดูค่ะว่า เราจะร่างกายกลับมาแข็งแรงสมดุลได้เร็วแค่ไหนเวลาที่เราเริ่มตั้งแต่เราเริ่มฝึกโยคะในครั้งแรกๆนะคะ ลองค่อยๆดูร่างกายไปทุกๆวันค่ะ เพราะว่าถ้าโยคะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องทำทุกวันต้องฝึกทุกๆวันสม่ำเสมอนะคะ อันนี้นกบินมาเกาะนะคะ เดี๋ยวนะเกาะ พอดีจบพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร่างกายเรา เป็นอย่างไรในทุกวันเนาะเวลาที่เราฝึก แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรนะคะ ถามนำมาได้ว่าเราติดตรงนี้ท่านี้เราตัวเราตึงแบบนี้นะคะ จะได้ช่วยกันแก้ไขร่างกายเพราะจริงๆแล้วร่างกายของเรานี่คะในทุกๆวันทุกๆคนสมควรที่จะออกกำลังกาย สมควรที่จะสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย ไม่ควรที่จะนั่งเฉยๆกับเขา แล้วกินอาหารเข้าไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะ เราออกกำลังกายทุกวันน้ำพูดให้ทุกคนฟังเสมอเลยว่า เรายังทานอาหารทุกวันเลย วันหนึ่งอะมากกว่า1มื้อ2มื้อด้วยซ้ำนะคะ แต่ทำไมเวลาเราออกกำลังกายเนี่ย เราแป๊บเดียวอะเราหรือบางทีบางวันเรายังพูดเลยว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยถูกไหมคะ ค่อยๆค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดูร่างกายของเราค่อยๆทำค่อยๆฝึกค่ะ ร่างกายเราฝึกได้ค่ะ ค่อยๆฝึกไปในทุกๆวันนะคะ เขาจะได้ยืดหยุ่นแล้วก็เราจะได้ใช้งานเขาได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะใน คลิปดีๆ คลิปเกี่ยวกับสุขภาพโยคะเพื่อสุขภาพของเราเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ